ครับสวัสดีครับนักเรียนไ p พีที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับครูกริเนติประวัติในชั่วโมงดนตรีเมโลเดียนกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาฝึกเพลงโอซูซาน่าซึ่งเป็นเพลงในสไตล์ฟล็อซองนะครับก็คือเพลงพื้นเมืองของอเมริกันนะครับเดี๋ยวมาดูโน้ต นะครับว่าโน้ตเพลงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาร้องโน้ตพร้อมๆกันนะครับพร้อมแล้วเตรียมอ่าเดี๋ยวรูเขียนโน้ตไว้คือโน้ตทีละบรรทัดร้องกันไปให้เป็นจังหวะนะครับพร้อมๆกันอ่าเตรียมตัวนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม Do, re, mi, son, son, la, son, mi, do. Re, mi, mi, re, do, re. Hai chai! Do, re, mi, son, son, la, son, mi, do. Re, mi, mi, re, re, do fa fa la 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 son son mi do re do re mi son son la son mi do re mi mi re re do mấy โน้ตเพลงอาจจะมีช่วงลาสอนนี้เคยฝึกกันอยู่แล้วชา้ชาๆนะครับเดี๋ยวกูจะบอกระบบนิ้วชา้าๆอขอร้องโน้ตเป็นจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เข้าใจทำนองแลจะจังหวะโอเคนะครับอขึ้นนอ้ตเลยพร้อมเตียหนึ่งสองสามโดเรมอลซอซ la son mi do re mi mi re do re do re mi son son la son mi do re mi mi re re do a fa fa ลาซอนซมิโดเรโดเรมิซอนซอนลาซนมิโดเรมิมิเรเรโดอ่ะน่าจะร้องกันได้แล้วพอจับคำนองแล้วก็จังหวะก,กันได้เคยน่าจะเคยกัน เคยฟังเคยได้ยินเเพลงน,นี้โอซูซานะอาจจะยังไม่รู้จักชื่อเพลงเดี๋ยวมาดูมือระบบนิ้วเหมือนเดิมนะครับโดเรมีฟาสซอฮะทาอาราบรรทัดแรกสองบรรทัดแรกนี่น้ตอยู่ในโดเรมีฟาสซนเลย ลาซอนอ่ามีลาซอนอาอาเตรียมตัวเดี๋ยวครูจะลองแล้วดูนิ้วเดี๋ยวครูจะอธิบายไปทีละบรรทัดอ่าดูนะครับอาหนึ่งสองสามโดเรมีซอนซอน,อนปลายกลางนิ้วลาซอนมีโดเร เรมิซอนซอนลาซอนมิดเรมิมิเรเรโดอ่าสองบทสนันแรกไม่น่ายากสบายมากไอพีเจอรีระดับนี้คล่องแล้วโอเคนะครับอ่วไปข้อต่อไปข้อสองมีสองข้อ,อหลัก ขึ้นฝานี่ขึ้น้าแต่นี้มันจะยากตรงนี้นิ้วอาจบางคนจะกลางไม่ออกฝา,าแล้วก็ไปลาเลยปกติอยู่ซอนนี่ไหมกลางนิ้วนีกลางนิ้วซ้อนหน่อยอ่าเดี๋ยวครูจะลองโนดช้าๆช้าๆอ่าดูนช้าอ่าเนื้อสองสามสี่ฝาฝากลางนิ้วลาลา ลาซอนซังอามีมีโดเรอ่าวางมือไหมครับขอท่อดนี่อีกคร <c oughs> ั้งหนึ่งช้าๆอ่าหนึ่งสองสามสี่ฟาฟาลาลาลาซอนซอนวางมือมีครัมีมันก็จะลงมีพอดี๋ยมั้ยครับ มิโดเรแล้วก็ต่อเลยตอนต่อไปโดเรมิซอนซอนลาซอนมิโดเรมิมิเรเรโดจบโอเคนะครับอ่ะทอนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปชมครูวางมือแล้วก็เดี๋ยว ไล่ตาไปสาธิตการเป่าให้ดูอีกทีนึ่งอ่าตอนนี้เริ่อกับฟานะครับโดเรมีฟาอยู่นี่ค่ะพร้อมยังวางมือดีๆเลยจะได้ไม่งงหนึ่งสองสาสฟาฟาลาลาลาซอนซอนมีโดเรโดเรมีซอนซอน ลาซมิโดเรมิมิเรเรโดโอเคเดี๋ยวไปชมคูจะสาธิตนะครับนักเรียนก็วางมือแบบช้าๆไล่ตามไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี <ง PU TS> ๋ยวค่อยๆฝึไปร้องให้ได้โอเคอย่ <Okay. S 1> ยัง <Spanish> พร้อมจะไปดูกันแล้วอย่าง เตียมอ่าครูจะเป่าแล้วก็สาธิตให้ดูช้าๆโอเคนะครับเตียมหนึ่งไปดูกันพร้อมๆกันนะพร้อมเตียมเ2 3สองสาม สวัสดีครับพบก,กันอีกนะครับในเพลงโอซูซานาเดี๋ยวมาดูโนต้ตเพลงกันนะครับเดี๋ยวฝึกนิ้วช่าชา้ชานะครับช่วงซอนกัลลาเนี่ยชา้ชาๆฝึกชา้ชาๆก่อนชัดๆอ่าดูกันนะครับชา้ชาๆเดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟัง1 2 3โดเรมิซอนซอนลาซอนมโด le mi mi le do le do le mi son son la son mi do le mi mi le le do fa fa la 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 son son mi do le โดเลมิซอนซอนลาซอนมีโดเลมิมีเลเลโดอ่าลองฝึกดูนะครับช้าชาอ่าเดี๋ยวมาดูสาธิตการเป่าอีกหนึ่งครอบพร้อมหรืยังครับอ่าเตรียมช้าๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับครับฝึกเล่นเนื้ดเรอต่อกันไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกัน1 2 3ครับนักเรียนคงเล่นและร้องโน้ตเป็นจังหวะกันได้แล้วนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูก,กิจจะให้นักเรียนทำใบงานหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างหัวใบงานกันเลยนะครับครับมาดูหัวใบงานกันนะครับเริ่มจากชิ้นเดิมนะครับดูนะครับนักเรียนเริ่มจากโรงเรียนเห็นไหมครับครูเขียนไว้ให้แล้วเป็นตัวอย่างโรงเรียนปไายุติมณีสามันทัดต,ต่อไปก็เป็นวิชาดนตรีเมโลเดียนเห็นไหมครับตามด้วยกิจกรรมก็แล้วตามด้วยเพลงเพลงอะไรนักเรียนเลือกมาเลยนะครับ ที่เรียนมาทั้งหมดเลือกมาเพลงอะไรก็ได้นะครับพอ,อนักเรียนเลือกเพลงได้แล้วเขียนชื่อเพลงลงไปเลยนะครับบรรทัดต่อมาก็เป็นชื่อนามสกุลเห็นะครับครูเขียนเป็นระยะเป็นตัวอย่างให้ดูะนะครับขอบไปงานก็ห่างจากขอบกระดาษ1เซนติเมตรเห็นไหมครับครูลากเป็นนิ้วสอให้ดูช่วงนี้นะครับหัวไปงานก็ประมาณสองนิ้วครึ่งอ่า เห็นไหมครับจากนั้นพอนักเรียนเขียนหัวเพลงงานเสร็จแล้วเพลงนี้ชื่อเพลงนะครับก็เป็นชื่อเพลงเพลงนี้จะอยู่ประมาณนักเรียนก็พยายามให้อยู่กึ่งกลางกระดาษนะครับอากรเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับพยายามอาเห็นไหมครนะับแล้วก็เพื่อความสวยงามนะครับก็ให้ตีเส้น ยันสอไว้เลยมันจะได้ไม่เบี้ยวจะได้ตรงตัวหนังสือก็พอประมาณตัวโนต้ตห็นไหมครับเว้นระยะเห็นไหมครับยยครูทำลูกศรตามความเหมาะสมครูจะดูความเข้าใจของนักเรียนนะครับว่าโนต้ตแต่ละวรคนี้นักเรียนเขียนถูกต้องไหมโอเคนะครับครูดูความสวยงามความสะอาดเรียบร้อยเป็นคะแนนนะครับ สรุปผลงานนักเรียนในใบงานใบนี้เลยใบสุดท้ายนี่ภาพนี้เลยนะครับโอเคนะครับเข้าใจทุกคนนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับคงเข้าใจแล้วทำกันได้น,นะครับเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งใบงานเป็นเพลงที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ เลือกมาหนึ่งเพลงนะครับเขียนให้สวยงามตกแต่งนะครับโน้ตจัดระเบียบให้เรียบร้อยตามความเข้าใจของนักเรียนทุกคนนะครับก็จะสรุปแล้วก็เป็นคะแนนในปลายภาคครูเกริกหวังว่านักเรียนทุกคนคงมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีกันทุกคนนะครับในช่วงนี้นะครับ ค่อยๆทำไปครับเพลงไหนเราเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรรองโน้ตให้ได้ก่อนนะครับรองโน้ตแล้วก็วันนี้นะครับมาสรุปเป็นใบงานทำให้สวยเลยนะครับใบดีเวาูอขอใบเดียวนะครับทำให้สวยตกแต่งให้สวยงามเลยแล้วนำมาส่งตาแลต่อมที่เคยส่งกันนะครับตาที่เป็นส <c oughs> พบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไปแล้วก็ขอให้ญญทุกคนมีสุขภาพร,ร่างัายกระต่ายแข็งแรงนะครับแล้วก็เมื่อสิ่งอื่นใดก็ให้มีความสุขม,มากๆนะครับแล้วันี่นะครับจะลืมใส่แมสแล้วก็มาพบกันอีกนะครับในเพลงเพราะๆมีอีกหลายเพลงนะครับที่เราต้องฝึงกด้วยนสำหรับวันนี้ รูกิจสวัสดีนะครับบ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ